โอ้เด็กอัจฉริยะ แน่ เลื่อนเองเป็นพร้อมอืด
บ่พอบ่ถือใจเพิ่นบ่เบิ่งแน่นี่
อ้าวเลื่อนอีกแล้ว
นี่ นี่
โอ้เด็กน้อยหนึ่งขวบห้าเดือนนะคะทุกคน
อันใดเพิ่นบ่สอบเพิ่นก็เรื่อง
เออ
เก่งค่ะ
นี้
เออ อะไรวะ
เอ
ดูอะไรเหรอ
โอ้
ดูอะไรคะ
ไอเลื่อนดูอีกสิ โอ้มากบ่นี่มากคนอ้วนบ่ฮะ
ก็เลื่อนเลื่อน
<laughs>
เพิ่นสร้างค่ะ
ขำขำนะขำ <laughs> นะขำ นั่นกับเบิ้งจนจบ
คนน่ะโอ้คือเฮ็ดเป็นว่ะ
เอออะไรอ่ะ
นั่นน่ะ จะดูอะไรลูกจะดูอะไร
เด็กน้อยขวบกว่าๆขวบห้าเดือน
นี่เลื่อนบ่
น้องลำแพน
บ่มักกับบ่เบิ่งกับเลื่อนหนี้ค่ะ บ่มักกับเลื่อนหนี้ค่ะ
เก่งค่ะ
อันใดมักจังค่อยเบิ่งค่ะ
เป็นตาแพงคักนะเบิ่งท่านั่งเพิ่น
โอ้ เบิ่งบัดนี้
เบิ่งท่านั่งเพิ่นแหม
มาทางผีก่อน
อ๋อ
มามา
มา
มากินข้าว
แล้วจ้า
เด้อกินข้าว
มากินข้าวบ้านมา
<laughs> มาเด้อกินข้าว
พักข้าวแรง
แซ่บบ่แม่
ลูกทุ่งลูกทุ่ง
แซ่บ แซ่บ <laughs> โอ้
แซ่บครับ
บ่เคย บ่เคยเห็นใครเอาข้าวเหนียวจ้ำกับน้ำพริกกะปิเด้อค่ะ
เห็นแต่ยายนี่แหละบ่
<laughs> มีแต่ยายนี่แหละค่ะ อืม กินกับ กินกับลวกหน่อไม้คืออยู่ค่ะ แต่เอาข้าวเหนียวจ้ำกับพริกน้ำพริกกะปิค่ะ
หน่อไม้กะปิค่ะ เอาเนี้ย
<laughs> โอ้ ปั้นข้าวเซยนะแม่เนาะ นี่ตัวเขากินจังสี่ตัว
มามามา
อืม
นี่แหละค่ะ อยู่ไสกะจาง เพิ่นกับปูสาดกินคือเก่า
มาแล้วพี่น้องมากินข้าวกับแจ่วกับปู
เด้อพี่น้องนี่เขาเจียว
อยู่ใส่กับกระตามกับผู้สากินคือเก่า
ปู
ข้าวเหนียวจ้ำแจ่วกับปีนั่น
โตมีกับบ่นาง
นี่
หมวย
จ้า
คุณโตมีกับบ่นางผลนะไป
เพิ่นค่ะมองโต๊ะกินข้าวเพิ่นเฮ็ดไว้อย่างดีค่ะบักยาวหนึง
มันบ่แซ่บ
อันเพิ่นบ่นั่งนะคะ
มันมันบ่แซ่บ
หอมน้ำพริกกะปิ
มันบ่แซ่บคือกันกับมัน
มามา ถ้ากันได้กินขนมเส้นบ่ล่ะ
ปูสาดกินนั่น
ได้กินอยู่จ้ะ
แซ่บแซ่บแม่
ว่า ขอบคุณค่ะคุณเนี่ยแมนบ่พูดมันแมนเว้าเด่นเลย
นี่บอกคนทำ
นี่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 คนทำนี่แซ่
แซ่บอีหลี
อ๋อ
บ
มาจ้ามากินข้าวน้ำกัน
แซ่บค่ะ
เบิ่งเอาโลดค่ะลำแพนคือไผ <laughs> คือคุณยายนะคะ
ปุ่น ไปนั่งนั่งนางหลูดอยู่หุ่นมันเมื่อจบอยู่หุ่น ตรงจะได้บ่สอบกระหลูดถิ่ม
เออ เออออนซ่อนเนาะออนซ่อนนี่อันน้ำน้ำยา
ยาขนมเส้น
ก็เป็นออมเด้
ของสอด้วยนี่อันนี้
บ่
บอกไว้ สอมันมากนะ
อ๋อนั่น
สอสอมันมาก
ร้อยปลาดุกร้อยปลาคอน
มาปลาดุกปลาคอนเพิ่นมาจำกิน
นี่ละจำ นี่ละ
ปลาดุก
นี่แล้ว เห็นแจ่วบ่ได้คิดฮอดแต่ยาย เลามักกินแจ่ว
ยายแล้วกินแก้วบองดี
เบิ่งเป็นเป็นแหม่สัวลูกกัน
อืม
คันได้ฟังเพลงพอน่ะก็ลุกขึ้นเต้นเด้น่ะ
เธอลองเปิดเบิ่งล่ะเธอลองเปิดเบิ่งล่ะ
แม่นบ่
เปิดหนึ่งเขาให้พอแน่เบิ่งเด้อ
เปิดในโทรศัพท์เธอเบิ่งล่ะ
คนหนึ่งเขาใจเบิ้ง
ต้องเข้ากันเดี๋ยว
นี่เลื่อนข้างพุ่นก็เลื่อนได้บัดนี้
อ่าเรื่องครั้งนี้แล้วก็
ถนัดสองข้างข้างนี้เมื่อย
เรื่องครั้งนี้ก็ไม่เลื่อนครั้งนั้น
เออ เออ
เปิดเพลงป๊าป๊าดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวสิตั้งตั้งคลิปก่อน
เปิดเพลงป๊าป๊าขึ้นหน่อยน้องลำแพนจะได้รำ
มาเล่นอยู่นี่ยามใดก็อบอุ่นเด้อค่ะเพิ่นเอิ้นกินข้าวดีดี
ให้กินให้กินข้าวอยู่บนมือ
ห่า ห่าลางมื้อไปงานเช้าห่อฮอดข้าวให้
เสร็จละ เปิดละ
นั่น
อ่ะลุกขึ้นเต้นแล้วๆลุกขึ้นเต้นเพลงป๊าป๊าหน่อย อ่ะลุกขึ้นเต้นลุกขึ้นเต้นเพลงป๊าป๊าหน่อยเอาเลยโยกโยกโยก
อ้าวนั่น อ้าวอ้าวเอาเลย เอาเร็ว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 
อ่าเลื่อนเลื่อนเลย
เอาเร็ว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  เอาเพลงป๊าป๊าเร็วเร็วเพลงป๊าป๊าเร็วเร็วลุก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 
บ่รู้สิสนใจเพลงใดอ่ะ
เพลง เพลงเพลงป๊าป๊าก่อน
เลื่อนเลื่อนอยู่
เอาเพลงป๊าป๊าก่อนเร็วเร็วลุกขึ้นลุกขึ้น
เอาไปลุกขึ้นเต้นเพลงป๊าป๊าก่อนเร็วๆลำแพน
นั่น
โอ้บ่
กำลังสิลุก
มาสนใจเลย
สนใจ
กำลังสิลุกขึ้นยังได้ยังไงเจ้า
มือเนี่ย
สนใจอัน TikTok จ้ำแจ่วกะปิเสยข้าวเหนียว
ดูป๊าป๊าสิดูเพลงป๊าป๊าสิ
<laughs> ขมบ่แม่อันนี้
ดูเพลงป๊าป๊าสิ
มองแซ่บเด้ทำไม
บ่ ปูสาดกินแซ่บเนาะ แม่น ขนาดหมูกระทะยังปูสาดกินเนาะ
ดูดูที่พี่เพชรลำเพลินเต้นน่ะพี่ลำเพลินเต้นน่ะเห็นไหมเห็นพี่ลำเพลินไหม แฟน
<laughs> เดี๋ยวนี้คือบ่สนใจเนาะบัดนี้ นี่ เบิ่งนิ้วเพิ่นเบิ่งนิ้วเพิ่น
เขาร้อง
อ่ะเร็วเร็วเร็วสนใจเลยป๊าป๊าร้องป๊าป๊าร้อง
แสตอก
ป๊าป๊าร้องหน่อยป๊าป๊าร้องหน่อยเพลงป๊าป๊าร้องหน่อย
เฮ้
เอามายองห่างนั่นแหละเร็วๆ
เฮ้ เฮ้
มาหยอกหาดเรื่องมาหยอกหาด
เฮ้
เอาลุกขึ้นเร็ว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 
บ่สน คนเลยแนวเล่นน่ะ
บรรยากาศฝนตก ฝนตกแล้วสาด
โอ้
เดได้ยินข่าวว่าพี่แป๋วเลาล้างรถค่ะ ฝนก็เลยตก
กันนั่น
<laughs>
ตั้งท่าเราดิตั้งท่าเราก็เลยได้ล่างเลยตอนนี้
อืม เนี่ยค่ะ
บ่อันนี้เลย บ่สนใจเลย
สนใจเห็น TikTok แล้ว
ใน TikTok เลยวะ
เออ อืม ค่ำแล้วเด้เนาะ ผู้ใดก็คิดว่าอยากมา มีมีเทื่อหนึ่งอยากมาแต่ว่าไข้ก็เลยบ่กล้ามา
อืม
อยากเป็นโควิดจ้ะ
ย้านเอามาติดคนน้อย
อืม นั่นล่ะ ขี่รถคันของมันไอ้โพบเอาไป พอแต่ขึ้นห้วยไอ้โพบมันกำลังลงวังนี่ไหนนั่นจ้าได้ตายแล้วเด้อวะ
มื้อนี้หนูล้างกว่าแล้วหนูขาเสื้อแล้วมื้อนี้ มื้ออื่นเราไปขึ้นไม่โลนะเดียวก็โทษสั่งให้ไปซื้อของหวานมื้ออื่น
โพบมันก็ไปโดนมาเลย มาแม่
มาบ่กลับบ่ แต่ว่าเสียหาไปน้ำเด้เยบาน
อืม
ถ้าเทียมาบ่ไหวก็จะนอนขึ้นเยบานสินะ
เอาเลย คนอยู่ทางอยู่ยินโตบ่นี่
มาแพน
ตกก็ตกกันเลย
เบิ่งค่ะพี่น้องเบิ่ง
งานจะผัก
เพิ่นสิสนหยัง
แม่
ปกติ คันได้ฟังเพลง้นี่สิลุกเต้นเด้
โอ
ใช่นี่
ไปที่ตกกันกระทะตำนี่
โอ้ พ่อเอ๋
งานจะผักมันก็เลยงานมาวัดเนาะ
ยพ่อ เอ๋
หมาเนี่ย
ย
บัตรนี่ล่ะ
เฮ็ด เทีย
เออ เออเลื่อนอีกแล้ว เลื่อนอีกเลื่อนอีก
ยังหันหนามายีอยู่นะ
โอ้เราเราเลื่อนโทรศัพท์เป็นคือหยัง
ไอ้ที่ลำเพลินเต้นไหมน่ะ
เบิ่งทั้งสองอัน คิดว่าสิตกอีกบ่มื้อแลง เดึกๆ
งั้นอยู่กับเล่นไปจังซี่แล้ว
สิรินจนเบิดมื้อเด้อเนาะ
ข้าไปกินข้าวอยู่เบิดมื้อตามเวลาโอ้ยบ่ทันได้ย่อยเลย เออกินกับบักหลายนั่นน่ะบัดนี้ข้าวเหนียวตัวนี้มันไม่ใหม่ เดี๋ยวมาจากสอบนั่นห่อที่ปัญหาแซ่บ
บ่พากันบ่พากันหิวข้าวดิเขาบ่พาเจ้าหุ่นดี
เนี่ย
กินที่กับคุณนะ
กินข้าวปุ้น
สิลดหุ่น
ถ้วยหนึ่งเนาะ อันน้ำยาแหมแซ่บหลาย
แต่ว่าอ้วนบ่อ้วน ก็จอยบ่นี่
จ่อยลงอยู่บ่
จอยลงแน่อยู่
แต่ละนี่ แม่นบ่
ก็หลายละมวยเลยเนี่ย
แม่นบ่
มีคนติดตามขึ้นเพิ่มขึ้นร้อยคน
นั่น
โอ้เลิศดี บ่อ้วนอีหลีบ่แม่นคืออ้วนอยู่
บ่บ่บ่
แต่ว่ามันใส่ชุดบ่ได้เด้
นี่ก็ติดตามขึ้นหลายถึงเก่าๆผมเป็นหลอด
นั่นล่ะมีคนมาด่าจั่งซั้นล่ะ
ฮะ
ให้เขามาด่าโลด คนสิติดตามอีหลี เนาะ
เฮาก็ได้น้ำซุปมันมาส่องเฮามาด่าเฮาล่ะติ
แม่น ว่าซั้นล่ะ
ก็อยากเบิ่งมาดิ
โอ้ยคิดฮอดบ้านเดะ
มันก็ติดตามเลยเนาะ
อื
ไปเอาบัตร
เบิ่งแล้วนางพับเพียบกินข้าว
หนังย่องยอนกินเขา
เดี๋ยว
หนูเนี่ยแล้ว
ยายแล้วนางพับเพียบกินข้าว
ทั้งนี้ทางนางย่องยอนกินเขา
บ่ค่อยมีคนมาถ่ายอันยายเด้เนาะแม่นบ่
อายุไอ้ตุ้ยตุ้ยมาปานใด
สามชั่วโมงคนเบิ่งพันหนึ่ง
ไอ้อุ้ยตุ้ยคนเบิ่งตัวว่า
นั่นล่ะ
หกหมื่นพุ่น
ฉันทายบางเว้น
มันท้าจะลำแพนเท่านั้นล่ะ ลำแพนกับยาย
บ่ยากจักเม็ดว่าแต่ได้เล่น กินข้าว
กินข้าวอิ่มแล้วเดี๋ยวบ่กวน
ไปก่อนเด้อแม่บัดนี้
จ้าไป
จ้า
เดี๋ยว
ไปไป
มื้ออื่นมื้อฮื้อเบิ่งก่อนสิเข้ามาเล่นใหม่
โชคดีโชคมัน
แป้งสวัสดีค่ะ
คลิปมีคนติดตามหลายๆ
อ่า
จ้า
ปัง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 หมด
สาธุ
ติดตามน้องหมวยใน
ไปกันเด้อ
จ้าจ้า
เด้อ
หาแนวมาสู่กินดอก
ลำเพลิน Official น่ะ
มันหมาน
อืม
น้องหมวย
อ่าน้องหมวยเต้ยสะเดิด
รถแห่ลำเพลินเต้ยสะเดิดหน่วยหนึ่ง
นี่ <laughs> ปิดคลิปให้แน่ค่ะ
ปิดได้แล้วแล้ว
ปิดให้แล้ว <laughs> โอเคค่ะขอบคุณหลายๆค่ะฝากกดติดตามด้วยนะคะน้องใหม่
ค่ะ ดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะโอ้ยน่ารักมากเลย
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
นี่อย่างกินหน่อไม้ เออบัดนี้ปิดคลิปโดยการกินหน่อไม้ค่ะบ๊ายบายค่ะ
หน่อไม้
<laughs> ไปแล้วค่ะ
บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายด้วยน้องแพง
บ๊ายบายบ๊ายบา ยขอบคุณค่ะ
บ๊ายบายน้องแพงกินหน่อไม้
<laughs>